นะคะเริ่มต้นด้วยผู้บัญชาการทหารสูงสุดของมาเลเซียเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการและได้เข้าเยี่ยมคำนับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและผู้บัญชาการทหารสูงสุดในฐานะแขกของกองทัพไทยค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมอบหมายให้พลเอกชัยชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นผู้แทนให้การต้อนรับพลอากาศเอกตันตรีดาโตซีฮัตยีอับเฟนดิบินบวงผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาเลเซียในโอกาสเดินทางเยือนไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของกองทัพไทยระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบ มีนาคม โดยทั้งสองฝ่ายเห็นร่วมกันในการประชุมหารือภายใต้กลไกและกรอบความร่วมมือต่างๆที่มีร่วมกันเพื่อผลักดันให้เกิดความคืบหน้าอย่างเป็นรูปธรรมและผลักดันความร่วมมือด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ พลเอกชัยชาญได้กล่าวต้อนรับและกล่าวถึงความขอบคุณที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ส่งไปถึงนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียที่ได้เดินทางมาพบและได้หารือข้อราชการระหว่างกันอันจะนำไปสู่ความร่วมมือในทุกด้านอาทิด้านเศรษฐกิจและความมั่นคง ส่วนในด้านการทหารรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมได้เน้นย้ำถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างกระทรวงกลาโหมทั้งสองประเทศและความร่วมมือด้านความมั่นคงที่ทางมาเลเซียสนับสนุนไทยเป็นอย่างดีมาโดยตลอด ในการนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาเลเซียได้ขอบคุณในการต้อนรับทั้งในระดับรัฐบาลและกองทัพและได้กล่าวถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างสองประเทศในทุกระดับโดยเฉพาะทางด้านความมั่นคงที่มีความไว้เนื้อที่มีความไว้เนื้อเชื่อใจกันมาโดยตลอด โดยทางด้านการทหารนั้นได้มีการเยือนระหว่างกันในทุกระดับรวมทั้งทางด้านการศึกษาที่ได้มีการแลกเปลี่ยนทางการศึกษาในระดับต่างๆและพร้อมให้การสนับสนุนงานด้านความมั่นคงระหว่างกันเพื่อสานต่อความสัมพันธ์อันดีให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดให้การต้อนรับพลอากาศเอกตันซีดาโตซีฮัตยีอับเฟนดิบินบวงผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาเลเซียในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของกองทัพไทยเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพไทยและกองทัพมาเลเซียและมิตรภาพที่ดีระหว่างกันที่มีพัฒนาการของความร่วมมืออย่างต่อเนื่องอาทิด้านการฝึกการศึกษาการแลกเปลี่ยนการเยือนตลอดจนความร่วมมือด้านกิจการชายแดน โอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้กล่าวขอบคุณพร้อมทั้งยืนยันว่าความร่วมมือระหว่างกองทัพจะเป็นรากฐานที่สำคัญในการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศให้ใกล้ชิดแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นต่อไป ผู้บัญชาการทหารบกนะคะเยี่ยมชมกิจการโรงงานผลิตแบตเตอรี่สำหรับระบบกักเก็บพลังงานและโรงงานผลิตยานยนต์ไฟฟ้าของกลุ่มบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนเพื่อนำเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องมาใช้ประโยชน์ในกองทัพต่อไปค่ะ พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกได้เดินทางไปเยี่ยมชมกิจการของกลุ่มบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตและจำหน่ายลิเธียมไอออนแบตเตอรี่สำหรับระบบกักเก็บพลังงานหรือ Energy Storage System อี เอส เอส ของบริษัทอมิตาเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัดซึ่งเป็นโรงงานผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนและระบบกักเก็บพลังงานแบบครบวงจรที่ทันสมัยและใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียน โดยผู้บัญชาการทหารบกและคณะได้เข้าเยี่ยมชมกิจการเทคโนโลยีการผลิตแบตเตอรี่และระบบกักเก็บพลังงานข้อมูลผลิตภัณฑ์สายการผลิต ตลอดจนเยี่ยมชมบริษัท Absolute Assembly จำกัดซึ่งเป็นโรงงานผลิตรถยนต์โดยสารพลังงานไฟฟ้าภายในประเทศที่ได้รับมาตรฐานระดับสากลโดยได้รับฟังการบรรยายสรุปเยี่ยมชมเทคโนโลยีรับทราบข้อมูลผลิตภัณฑ์สายการผลิตขีดความสามารถและแนวทางการนำเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องมาประยุกต์ใช้ประโยชน์ในกองทัพบก ทั้งนี้เพื่อให้เป็นไปตามมติของคณะรัฐมนตรีที่มีมติให้ทุกส่วนราชการพิจารณาดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าหรือ อี วี มาใช้ในราชการแทนรถยนต์เดิมที่หมดอายุการใช้งานหรือที่จะต้องจัดซื้อจัดจ้างใหม่เพื่อรองรับภารกิจเพื่อเป็นการสนับสนุนอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าและการใช้พลังงานทดแทนของประเทศให้เพิ่มมากขึ้น รวมทั้งเป็นการลดมลพิษทางอากาศจากไอเสียรถยนต์ ซึ่งผู้บัญชาการทหารบกได้มอบนโยบายสำคัญเร่งด่วนให้พิจารณาแนวทางในการส่งเสริมอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าและการใช้พลังงานทดแทนในกิจการของกองทัพบกโดยเฉพาะระบบขนส่งจากผู้ผลิตภายในประเทศเพื่อตอบสนองนโยบายของรัฐบาล ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงหรือสปม.จัดตั้งศูนย์ประสานงานสนับสนุนสปสช.ในการรับข้อมูลผ่านสายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ ให้ประชาชนที่ติดเชื้อโควิดเข้าสู่ระบบการรักษาที่รวดเร็วค่ะ ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงหรือสปม.จัดตั้งศูนย์ประสานงานสายด่วนสปม.ค่ะสนับสนุนสปสช.หนึ่งสามสามศูนย์ เพื่อรับข้อมูลจากประชาชนที่ตรวจพบเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และบันทึกข้อตกลงในระบบของสปสช.ซึ่งเป็นไปตามข้อสั่งการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคที่มีแนวโน้มการติดเชื้อสายพันธุ์โอไมครอนเพิ่มขึ้นในปัจจุบัน โดยศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงหรือสปม.เข้าให้การสนับสนุนการปฏิบัติงานของสายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ จำนวน สองร้อย คู่สาย ซึ่งกองบัญชาการศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงหรือบกสปม.รับผิดชอบในพื้นที่กรุงเทพมหานครจำนวน สี่สิบ คู่สายพร้อมกำลังพลจิตอาสามุ่งมั่นช่วยเหลืออำนวยการอำนวยความสะดวกและให้บริการกับประชาชนที่ติดเชื้อให้ได้รับการรักษาอย่างรวดเร็วต่อไป ในส่วนของกองทัพบกค่ะได้รับมอบหมายให้สนับสนุนการบริการดังกล่าวด้วยล่าสุดเมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองทัพบกได้จัดตั้งศูนย์ประสานงานสายด่วน สปมทบ ณ โรงเรียนทหารสื่อสาร กรมการทหารสื่อสาร กรุงเทพมหานคร เพื่อเป็นศูนย์รับแจ้งข้อมูลจากประชาชน ผ่านสายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ จำนวน แปดสิบ คู่สาย ปฏิบัติหน้าที่ในเวลาราชการ รองรับการให้บริการกับประชาชนที่โทรแจ้งข้อมูล หรือขอความช่วยเหลือให้ได้เข้าถึงระบบการรักษาพยาบาลผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตามที่รัฐบาลบริหารจัดการ ประกอบด้วยการลงทะเบียนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ ติดตามการให้บริการกรณีไม่มีเจ้าหน้าที่หน่วยงานติดต่อเกิน หก ชั่วโมง การร้องเรียนร้องทุกข์ รับเรื่องหาเตียง สำหรับศูนย์ประสานงานสายด่วน ทางบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัด ได้เข้าดำเนินการติดตั้งระบบหมายเลขโทรศัพท์ กรมการทหารสื่อสารติดตั้งเครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์การสื่อสาร โดยในแต่ละวันนะคะ กองทัพบกจัดกำลังพล เก้าสิบ นายค่ะ ประจำศูนย์ประสานงานสายด่วน สำหรับกระบวนการรับข้อมูลไปจนถึงการดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จะเป็นไปตามระบบของสปสช ทั้งนี้ศูนย์ประสานงานสายด่วน สปมทบ เป็นหนึ่งในกระบวนการที่กองทัพบกได้นำศักยภาพของหน่วยทหารและทรัพยากรที่มีมาดูแลประชาชนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า และเป็นการแสดงให้เห็นถึงความพร้อมของกองทัพบกในการต่อสู้กับสงครามเชื้อโรคที่เป็นภัยคุกคามรูปแบบใหม่ที่ทุกฝ่ายต้องร่วมมือกัน ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงกองทัพอากาศหรือสปมทอ ได้จัดเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานสายด่วนจำนวน สี่สิบ คู่สายในพื้นที่ต่างจังหวัดโดยแบ่งการปฏิบัติงานเป็นกองบิน ยี่สิบเอ็ด จังหวัดอุบลราชธานีจำนวน สิบ คู่สายค่ะกองบิน ยี่สิบสาม จังหวัดอุดรธานีจำนวน สิบ คู่สายกองบิน สี่สิบเอ็ด จังหวัดเชียงใหม่จำนวน สิบ คู่สายและกองบิน ห้าสิบหก จังหวัดสงขลาจำนวน สิบ คู่สายพร้อมเคียงข้างประชาชนด้วยเช่นกัน โฆษกกองทัพอากาศระบุนะคะขณะนี้อยู่ระหว่างการค้นหาซากอากาศยานที่ประสบอุบัติเหตุที่จังหวัดชัยภูมิพร้อมทั้งรวบรวมข้อมูลเร่งในการสืบสวนหาสาเหตุต่อไปค่ะ พลอากาศตรีประภาสสอนใจดีโฆษกกองทัพอากาศชี้แจงข้อมูลเพิ่มเติมกรณีเครื่องบินขับไล่แบบที่ สิบเก้า ก เอฟ สิบหก เอ หมายเลข หนึ่งศูนย์สามสามหนึ่ง สังกัดฝูงบิน หนึ่งศูนย์สาม กองบิน หนึ่ง ที่ประสบอุบัติเหตุในพื้นที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิโดยระบุว่าขณะนี้คณะกรรมการสอบสวนอากาศยานอุบัติเหตุกองทัพอากาศอยู่ระหว่างการปฏิบัติงานค้นหาซากอากาศยานที่ประสบอุบัติเหตุและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดรวมถึงนักบินผู้รอดชีวิตซึ่งอยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเมื่อได้อุปกรณ์บันทึกข้อมูลต่างๆแล้วจากนั้นต้องมีการดาวน์โหลดข้อมูลออกมาจากอุปกรณ์ซึ่งอาจจะใช้เวลานานเนื่องจากอุปกรณ์เกิดความเสียหายมากอาจจะต้องให้ต่างประเทศเข้ามาช่วยดำเนินการ ทั้งนี้โฆษกกองทัพอากาศระบุว่าแม้จะขาดเครื่องบินไปหนึ่งลำก็ยังไม่มีผลกระทบในการเตรียมความพร้อมปฏิบัติภารกิจทางอากาศเนื่องจากยังคงเหลือเครื่องบินเพียงพอในการสนับสนุนหน่วยบินตามแผนป้องกันประเทศซึ่งการหยุดบินค่ะขึ้นอยู่กับผลการสอบสวนอากาศยานอุบัติเหตุหากพบว่าเป็นสาเหตุจากระบบอากาศยานจะต้องดำเนินการแก้ไขให้เรียบร้อยจึงจะสามารถเริ่มบินได้อีกครั้ง กองกำลังสุรศรีนะคะจับกุมหนึ่งร้อยสามสิบแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายที่ชายแดนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และกาญจนบุรี กองกำลังสุรศรีโดยหน่วยเฉพาะกิจลาดย่าได้ร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงและฝ่ายปกครองในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีทำการจับกุมบุคคลต่างด้าวสัญชาติเมียนมาที่ลักลอบข้ามแดนโดยผิดกฎหมายโดยจับกุมได้จำนวนห้าครั้งมีผู้ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายจำนวนเจ็ดสิบห้าครั้งพร้อมผู้นำพาจำนวนแปดคนและรถยนต์จำนวนสองคันบริเวณบ้านห้วยกบตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจุดตรวจร่วมสะพานรันตีบ้านกองหม่องทะตำบลไล่โว่อำเภอสังขละบุรีและบ้านพุน้ำร้อนตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี นอกจากนี้หน่วยเฉพาะกิจจงอางศึกร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงและฝ่ายปกครองในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทำการจับกุมกลุ่มผู้ลักลอบข้ามแดนโดยผิดกฎหมายจำนวนห้าสิบห้าคนบริเวณบ้านเนินแก้วตำบลอ่าวน้อยอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งทั้งหมดยอมรับว่าเสียค่าใช้จ่ายให้กับนายหน้าชาวเมียนมารายละ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ทางหน่วยจึงได้ทำการตรวจวัดอุณหภูมิและนำตัวส่งสภ.เมืองกาญจนบุรีสภ.สังขละบุรีและสภ.อ่าวน้อยเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ท้ายรายการวันนี้นะคะลากันไปด้วยภาพของกองทัพบกโดยกรมทหารราบที่สิบห้าค่ะทำการฝึกร่วมกับกองทัพสหรัฐอเมริกาในวิชาทหารราบสำหรับการลาดตระเวนการต่อต้านการซุ่มแบบลิงแมนการต่อต้านการซุ่มแบบออซิพิลและร่วมฝึกเดินแผนที่และเข็มทิศภายใต้รหัสการฝึกหนุมานการเดียน สองพันยี่สิบสอง เพื่อเพิ่มพูนทักษะประสบการณ์ในการปฏิบัติการทางยุทธวิธีแลกเปลี่ยนความรู้และนำไปสู่การปฏิบัติภารกิจจริงในอนาคตขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชมรายการ วี อาร์ โซลเยอร์ สวัสดีค่ะ